กราบสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่น้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องเกมอยู่ผมนะ เกมใหม่ล่าสุดนะแนวตั้งมาแล้วนะเวียดนามเช่นเดิมนะ <laughs> เออแล้วก็ มีโค้ดแจกเยอะมากนะฮะทั้ง iOS และ Android นะก็มาเลือกนะว่าจะเอาตัวไหนก่อนนะตอนแรกเนาะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะว่าเป็นเกมแบบ store ไทยใหญ่ๆมีหมดทุกเกมนะดูได้ที่ เว็บ โอท็อปอัพ ดอท คอม ได้ไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves นะ Black Clover Solo Leveling นะ พับ จี Free Fire Valorant มีหมดนะเกมฟุตบอลมีเยอะแยะไปหมดนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง โอ Top Up นะลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมครับผม เนี่ยมาถึงตัวละครน่ารักมากนะครับ ถือว่าเป็นจัดทีมต่อสู้ idle ที่ ตัวสวยฮะ เนี่ยตัวนี้สวยครับผม ยังไงเราจะมีปัญญาเปิดได้ฮะ แต่ละตัวเท่ๆทั้งนั้นนะ แต่ลำบากหายาก นี่ครับมาดูตัวแจกจริงดีกว่านะที่เราเลือกไว้ นี่ใส่อาวุธก่อนเลยครับ สายเวทนะฮะ แล้วก็น้องตัวนี้แจกมา โอ้โห สายเวทแยกล่างเนี่ยเป่า skill ทีเดียวหาย ไปโหดจัดเนี่ย โค้ดแจกเยอะมากตั้งโอ้สิบกว่าโค้ดเนี่ย นี่มีแจกอั่งเปาด้วย บอกแล้วเดี๋ยวนี้ store เวียดนามพัฒนาไปไกลแล้วเนี่ย มีแต่ store ไทยช้าทุกอย่าง พอเข้า store ไทยก็ไม่เหมือน store เออเซิร์ฟแม่เนาะ เออเซิร์ฟแม่แม่งแจกอย่างเยอะ store ไทยก็อะไรไม่รู้ เนี่ยอย่าเพิ่งท้อครับไปก่อน เนี่ย ไม่รู้ว่ามันสอนอะไรผมเล็งแต่อ่างเปาอย่างเดียวก่อนเนี่ย ก็ภาษาอันนี้ก็เล่นไม่ยากนะเท่าภาษาจีนหรอก ไม่เข้าใจก็แปลเอาเวียดนามนะ idle ก็เหมือนกันคล้ายๆกันนะผม ก็มีแชร์เลเวลแล้วก็มีเอาตัวซ้ำ อัพอาวุธทำนู่นทำนี่เก็บกล่องเนาะ อยู่ที่ว่าตัวละครสวยไหมอะไรเงี้ย ถ้าตัวละครสวยแบบนี้ก็ ก็น่าสนใจนะ แต่ตอนนี้ผมกำลังติดเกมคลาวนะที่ทำใหม่ สโตนอกนะ อย่างแจ่ม โอ้นี่ตามจริงอัพตัวหลักตัวเดียวก็ได้นะ ตูมเดียวหายตลอด นี่มาแล้ว นี่ได้เพชรแล้วผมอ่างเปาทองนะ ก็ถ้าไม่เข้าใจระบบตรงไหนก็เล่นเนี่ยตาม quest ซ้ายมือล่างครับผม มันจะสอนทุกระบบผมว่านะ นะ จำไอคอนดีๆว่าเอ้ย อันนี้ไปตรงไหนจัดทีมตรงไหนไงก็จบแล้วนะ น่ารักน่าเล่นอยู่ store ไทยก็น่าจะ รอไปก่อน น่าจะยาก นะครับเพชรมาอีกแล้วนี่ไงจัดไป ไม่ต้องทำอะไรครับนั่งรอรับอั่งเปานี่ได้เพชรตึมเลย แล้วไอ้ภาษาที่มันวิ่งอยู่เนี่ยเหมือนหนังจีนเนี่ยมันจะปิดยังไงของมันวะเนี่ย รับไปครับผม วันไหนไม่มีเกมก็เงียบไปหน่อย วันไหนมีเกมก็เล่นให้หมดนะ <laughs> รอให้หมดทุกเกมแล้วก็เลือกเอาว่าชอบอันไหนนะ ฮีโร่คาวนี่ stream แน่นอนนะคืนนี้ บวกกับเกมใหม่ จูจุสึเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุด รีบเล่น รีบเปิดกาชานะครับ ก่อนที่ <laughs> มันจะปรับ rate rate กาชาดีมากนะครับ ผมเปิดทุกแพ็คแม่งออกทุกแพ็คเลยอ่ะ ได้ตัว rare ด้วยสามตัว อะไรจะขนาดนะ อุ้ย เฮ้ยตะกี้ ไม่ใช่แล้วมันแจก นี่ เอ เอส อาร์ นะฮะ สาม เอส อาร์ หนึ่ง ตกใจผมนึกว่ารับอั่งเปาได้มาเนี่ย อันนี้ เอส อาร์ ธรรมดา เปิดใบนะ เฮ้ยได้อีก นี่ผมยังไม่ได้ใส่โค้ดนะนี่มันแจกธรรมดามาพอมันพามามันมีอยู่สามใบใช่ไหม ใส่ไปเป๊ะเป๊ะเป๊ะนี่เรียบร้อยเลยเสร็จโจรเลยอันนี้ แต่ผมเริ่มรำคาญอั่งเปาแล้วอะ นี่ครับผม โอ้มันบังคับให้เอาตัวนี้ลงว่ะ อ้าว แล้วอีกสามตัวผมล่ะ อ้าว แล้วตัวนี้ผมไม่ได้ลงวะ เดี๋ยวนะทำไมมันไม่แนะนำให้เอาตัว เอส เอส อาร์ ลง แต่เสือกให้ S S S R ธรรมดาลงนะ โอ้โห แต่ปืนยิงรัวมาก เดี๋ยวนะ มันยังไม่ให้จัดทีมเลยนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โอ้โห เกมมันแจกอ่างเปาอย่างกับตรุษจีนนะ เดี๋ยวนะครับผม ใจเย็น เดี๋ยวได้ลงแน่นะ อ่ะ ไอ้เหี้ยจะได้ใส่โค้ดตอนไหนชาติไหนวะเนี่ย โอ้โห แล้วที่ใส่โค้ดแม่งแทบหาไม่เจอด้วย โอ้โห งานงอกเลยฮะ ที่ใส่โค้ดต้องหาเองฮะ เหมือนจะหายากด้วยครับผม ตั้งค่าก็ไม่มี อันนี้อัพตัวหลักเนี่ย เฮ้ย นี่ก็ไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่ เอาแล้วสิยุ่งแล้วครับผม เวรกรรมแน่ หรือมันจะไม่เปิดวะ แถวๆนี้ อ่า ไม่ต้องรับแล้ว อังเปารับไม่ได้แล้วนะฮะ ไม่รู้ว่าเก่งไม่เก่ง สวยอัพไว้ก่อน ฮึ เอาตัวละครยังลงไม่ได้ โอ้โห ตามจริงไม่ต้องถามแล้วนะว่าเอาตัวละครลงอันไหน จัดทีมนี่มันอะไรก็ไม่รู้เนี่ย นี่ครับ ต้องมาจัดทีมเอง เอาลงเองครับผม ลงไม่ได้ เอาอันนี้ไปแทน อ๋อ มันลงได้แค่สองตัว เออ ไม่เป็นไรฮะ เอาตัวนี้ไปแทนแล้วกัน ปัญหาใหญ่ที่ใส่โค้ดหาไม่เจอ <laughs> ใครใส่เจอก็บอกกันด้วยนะ ไม่เห็นมีอ่ะ เล่นแปลแล้วไม่เห็นมีอ่ะ เล่นไม่ถึงหรือเปล่าเราอ่ะ ระบบยังไม่เปิดหรือเปล่าผมอ่ะ นี่มีระบบสัตว์เลี้ยงด้วยครับผม บรรยากาศเกมก็ไม่ธรรมดาครับ รับอั่งเปาจนแบบอิ่มแล้วนะ ไม่ต้องไปรับอีกแล้วนะ มันไม่ให้แล้ว อันนี้ตัว เอส อาร์ ที่เราเฮ้ยมี เฮ้ยมี เอส อาร์ ไม่พอครับ มี ยู อาร์ มี เอช ยู อาร์ โอ้โห ผมได้ตัว สาม เอส อาร์ มานี่ก็คือ กากเลยว่ะ เนี่ยหมาเรามา เอ้ยหมูเรามาแล้วนะสัตว์เลี้ยง อืม ปีผีเสื้อสวยนะ ดูตัวละครนะผม จดหมายรับไปครับผม ชาติไหนจะใส่โค้ดได้เนี่ย อ่าได้ห้าใบ นี่เปล่า ไม่ใช่ <laughs> โอ้โห เกมนี้หาที่ใส่โค้ดนี้ลำบากแล้วแหละ นะครับผม มีสิบใบครับ เปิดได้ธรรมดา เกมสอนรัวๆเลยนะผม ก็ค่อยเล่นไป ใจเย็น หาที่ใส่โค้ดไม่ได้ก็ค่อยว่ากัน ของเรายังไม่เปิดหรือเปล่านะ ต้องขออภัยด้วยนะผม ถ้าหาไม่เจอจริงๆหรือไม่ไม่เปิดจริงๆนะ พวกท่านก็ต้องไล่หาจุดแดงๆ เปิดทุกช็อตแล้วนะ มันแจกแต่ใบ ใบฟ้าว่ะ เอานะโอ้โหแช่แข็ง คือตัวละคร idle เกมนี้มันทำสวยครับ เลยแหละนะฮะ เสียอย่างเดียวตามจริงมันก็ ใส่โค้ดมันไม่ได้ยากนะ มันก็กดปุ๊บก็เห็นเลยนะ นี่ผมเลเวลสี่สิบสี่แล้วนะ ชีพหายที่ใส่โค้ดจะไม่เห็นเลย ดูแปลไม่มี ไปใส่กันเองนะจ๊ะน้องๆ พี่ขออภัยด้วย ตาพี่ลายแล้ว <laughs> เองจะตั้งค่าตัวหนังสือมันวิ่งยังไงเนี่ย โอ้ปวดหัวเลย ก็ถือว่าทำดีครับบรรยากาศเกมตัวละครสวยครับ ตัวหลักก็เลือกเอาจะเอาแท้งจะเอา damage จะเอาอะไรเงี้ย ธนู แต่ผมบอกเลยว่าตัวหลักไม่สวยเลยนะ นี่ตัวแจกผมผีเสื้อแม่งโคตรเท่อะ ไม่ใช่ตัวแจกแต่ตัวที่ผมเปิดได้นะ นี่มันขยันให้เปิดใบนี่ใช่ไหมเลย หลังๆไม่ออกเลยนะ เดี๋ยวดูที่เปลี่ยนตัวละครเข้าได้เปล่า นี่จัดไปนะ โคตรสวยตัวนี้ โอ้ up skill ได้ด้วยนะ ก็เป็น idle ที่จัดทีมต่อสู้จ๋าเลยนะสอนไม่หยุดเลย เอาไปเล่นการแก้ขัดแล้วกันเนาะประมาณนี้เนี่ยบรรยากาศเกมนะเดี๋ยวมันคลิปมันจะยาวนะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม